และในช่วงเวลานี้กรุงวอชิงตันดีซีอาจจะไม่แตกต่างไปจากสภาพล็อกดาวน์นะคะ เพราะว่าบริเวณสถานที่สำคัญสำคัญโดยเฉพาะบริเวณสภาคองเกรส ก็ต้องวางกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลความมั่นคงกันถึง 25,000 นาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุจลาจลอย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 มกราคม แต่ขณะนี้ทางผู้บริหารของสำนักงานสอบสวนกลาง และเลขานุการกองทัพบกก็กำลังกังวลอย่างมากนะคะว่าอาจจะมีหนอนบ่อนไส้หรือว่ามีกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่มีจุดยืน สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แฝงอยู่ในบรรดาเจ้าหน้าที่ 25,000 นาย และอาจจะเป็นการ เรียกว่าเป็นภัยคุกคามจากภายในค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้เลขานุการกองทัพบกก็ระบุว่าต้องเร่งตรวจสอบภูมิหลังของเจ้าหน้าที่แต่ละคนอย่างใกล้ชิดค่ะ
Your concerns about a possible insider threat?
It's the unknown. January 6th, there were representatives from all of the services who were at the rally when it started on the Ellipse and then migrated towards the Capitol. So the question is that all of them? Are there others? So it's clearly something we need to be conscious of inside the entire formation, let alone men and women that may be assigned to this operation here in the Capitol. We've also been vetting them through the FBI, getting support from the Federal Bureau of Investigation to continue the vetting of every man and woman that come here. We have a process through our JRSOI process where we vet them. So we're continually going through the process and taking second, third looks at every one of the individuals assigned to this operation.
เจ้าหน้าที่ 25,000 นายที่กระจายกำลังกันที่กรุงวอชิงตันดีซีจำนวนมากกว่าจำนวนของทหารสหรัฐที่กำลังประจำการอยู่ที่อัฟกานิสถาน ซีเรีย หรือว่าอิรักด้วยนะคะ และครั้งนี้ จำนวนเจ้าหน้าที่ที่ประจำการในพิธีสาบานตนมากกว่าจำนวนปกติถึงกว่า 2-3 เท่าค่ะ